สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวลัคนาราศีพฤษภทุกท่าน ชาวลัคนาราศีพฤษภคือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 15 พฤษภาคม ถึงวันที่ 14 มิถุนายน พบกับหมออ้อยเป็นประจำทุกเดือนสำหรับเดือนนี้หมออ้อยจะมาพยากรณ์ดวงชะตาราศีให้กับชาวลัคนาราศีพฤษภประจำเดือนกันยายน 2564 ว่ามีความเป็นมาเป็นไปอย่างไร สิ่งที่ต้องแก้ไขและข้อควรระวัง ขอให้ท่านรับฟังอย่างมีสติ การงาน ชาวลัคนาราศีกรกฎ ชาวลัคนาราศีพฤษภ เป็นช่วงที่แต่งกับงาน การงานของท่านนะคะ ช่วงนี้เป็นช่วงที่แต่งกับงาน หรือเขาเรียกช่วงบ้างานนะคะ ช่วงไหว้วาน ช่วงขอความช่วยเหลือ และก็เป็นงานแทรกเข้ามาค่อนข้างเยอะ คือจะมีงานแทรกเข้ามาในงานเดิมมาค่ะเยอะมากเลยนะคะ มีโอกาสที่จะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง ท่านที่ทำงานเกี่ยวข้องกับต่างประเทศจะดีมากค่ะ มีโอกาสดีๆเข้ามานะคะ เกี่ยวกับเรื่องการงานนะคะ ชาวลัคนาราศีพฤษภเกี่ยวกับเรื่องการงาน ท่านมีดาวพระราหูโคจรทับลัคนาปลาย63ปลายปี63นะคะ ถึงต้นปี65จะต้องมีการเปลี่ยนแปลงอย่างแน่นอน สิ่งที่ไม่ดีก็จะออกไป เรื่องรายได้ผลประโยชน์ที่เห็นนะคะ ก็จะมีการเคลื่อนเลื่อนตกลงไปนะคะ ก็คือพูดง่ายๆว่าให้ตกลงกันใหม่นะคะ ถ้าหากว่ามีการเลื่อนไปตกลงกันใหม่ เพราะว่าดาวลาภะนะคะ เดินถอยหน้าถอยหลังนะคะ ช่วงต้นเดือนถึงกลางเดือน ท่านมีโอกาสที่จะ ได้เป็นผู้นำนะคะ ผู้นำองค์กรหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ ท่านมีอิสระทางด้านความคิด และเป็นตัวของตัวเองมากขึ้น ดาวอาทิตย์เล็งพฤหัส ผู้ใหญ่อุปถัมภ์ช่วยเหลือท่านดีมากค่ะ เพราะฉะนั้นทำความดีเข้าไว้นะคะ ช่วยเหลือผู้คนเข้าไว้ บุญกุศลก็จะทำให้งานที่ท่านทำประสบความสำเร็จมาก ความรักดวงชะตาของท่านเกี่ยวกับเรื่องการเงินก่อนนะคะ ดวงชะตาของชาวลัคนาราศีพฤษภเกี่ยวกับเรื่องการเงินตะกี้การงานนะคะ การเงินของท่านคือดาวพระพุธเป็นมหาอุดค่ะ เป็นช่วงที่ดีเงินทองไหลมาเทมาเลยนะคะ มีเงินเข้ามาเยอะเลยค่ะ เข้ามาหลายทางเลยนะคะ หมออ้อยขอแสดงความยินดีเลยนะคะ กับชาวพฤษภทุกท่าน ด้วยการเงินของท่านเด่นมากค่ะงานเล็กงานน้อยงานอดิเรกงานจ็อบทะลักเข้ามาเต็มเลยนะคะการเงินของท่านเด่นค่ะเด่นเพราะว่ามีดาวพระพุธโคจรอยู่ในตำแหน่งที่ดีมากค่ะมหาอุดและก็เกษตราธิบดีนะคะหมายถึงความมั่นคงอยู่นานค่ะอยู่เป็นช่วงเวลาแห่งการกอบโกยที่ฉันจะต้องกอบโกยให้ได้เงินเข้ามาเยอะๆนะคะแต่สิ่งที่ต้องระวังก็คือพุธดาวพระพุธกับดาวอังคารนะคะโคจรร่วมกันอาจจะมีปัญหาคือวิวาทะก็ระวังการเจรจาต่อรองลูกค้าข้อพิพาท คดีความนะคะจะทำให้มีปัญหาได้ค่ะรายได้จากหุ้นส่วนลูกค้าคู่กรณีคนรักนะคะได้หมดเลยนะคะท่านจะทำอะไรก็ให้ระแวดระวังเข้าไว้นะคะ คดีความนี่เกิดจากรายได้หุ้นส่วนลูกค้าคู่กรณีคนรักอะไรก็ได้หมดนะคะจะเป็นอยู่ในองค์กรนี้นะคะดาวพระพุธเดินวิปริตค่ะเพราะฉะนั้นดาวพระพุธเดินวิปริตตั้งแต่14กันยาถึง12ตุลาคม64นะคะ18วันนะคะทำแล้วก็บอกว่าได้เงินช้าทำแล้วไม่ประสบผลสำเร็จเท่าที่ควรทำแล้วมันเหนื่อยต้องออกแรงก่อนถึงจะสำเร็จนะคะใครที่ทำงานใช้ความคิดสร้างสรรค์มีโอกาสที่จะสร้างรายได้มากในช่วงนี้นะคะจากนี้ไป ปุตตาหมายถึงลูกน้องนะคะบริวารลูกศิษย์ลูกหามีส่วนช่วยให้ชาวลัคนาราศีพฤษภสำเร็จได้ด้วยดีนะคะแต่ก็ต้องมีปัญหาก็ต้องระวังปัญหาด้วยนะคะจะทำงานอะไรให้สำเร็จก็ต้องมีปัญหาผู้หลักผู้ใหญ่ นะคะเข้ามาจะทำให้ท่านมีปัญหากับผู้หลักผู้ใหญ่อะค่ะนะคะแต่ว่ามีโอกาสที่จะได้เงินจากงานที่ท่านทำและก็สำเร็จเสร็จสรรพอย่างแน่นอนนะคะคือท่านคิดว่างานทำไมของนี้ช้าจังเลยไม่เสร็จสักทีนะคะแล้วก็งานไม่เป็นไปตามที่เราต้องการนะคะเพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลค่ะงานที่ท่านทำเสร็จอย่างแน่นอนที่รอคอยอยู่นะคะเป็นผลสำเร็จให้กับท่านอย่างแน่นอนในเรื่องการเงินนะคะเพราะว่าท่านคิดว่าทำงานแล้วก็ไม่ได้เงินเงินก็ได้เข้ามาไม่พอดีสักทีหนึ่งเบื่อมากเลยรอจนไม่อยากจะรอแล้วนะคะไอ้นี้พูดถึงการเงินนะคะดีอย่างแน่นอนตะกี้หมออ้อยพูดไปแล้วนะคะท่านผู้ชมทั้งหลายนะคะต้องฟังให้ดีนะคะการเงินนะคะดาวพระพุธเป็นมหาอุดที่บอกนะคะต่อไปเรื่องความรักค่ะคนโสดนะคะมีโอกาสที่จะพบเจอคนมีฐานะมีความมั่นคงนะคะตำแหน่งหน้าที่การงานโดยไม่คาดฝันเลยคือคนที่มีฐานะมีตำแหน่งมั่นคงทางหน้าที่การงานนะคะอาจจะมาชอบพอท่านประมาณนั้นนะคะเกี่ยวกับคนโสดนะคะถ้าหากว่า ยังมีคู่ที่ผิดหวังเรื่องความรักเก่าๆจะเจอรักที่ผาดโผนซาบซ่าท่านมีเสน่ห์มากเลยนะคะสำหรับคนโสดนะคะรักที่มันผาดโผนซาบซ่าท่านก็งงๆนะคะเป็นรักแบบไหนแล้วหมออ้อยนะคะแล้วก็จะ มีคู่ที่ว่าผิดหวังเกี่ยวกับความรักเก่าๆประมาณนี้สำหรับคนโสดจะเจอแบบนี้นะคะแต่สำหรับคนมีคู่ให้ระวังการมีปากเสียงมีโอกาสที่จะเกิดคู่หุ้นส่วนเกิดขึ้นเพื่อทำธุรกิจการงานด้วยกันร่วมสร้างฐานะสร้างความมั่นคงให้แก่ครอบครัวนะคะให้ระวังคำพูดเข้าไว้ค่ะเอกสารที่ทำร่วมกันอาจจะทะเลาะกันได้นะคะสำหรับคนที่มีคู่นะคะคนที่อายุน้อยกว่าจะทำให้ครอบครัวมีปัญหาได้ค่ะนะคะเกิดความไม่เข้าใจต้องระวังนะคะท่านอาจจะเหนื่อยกับคนรักความรักท่านต้องร่วมมือร่วมใจกับคนรักเข้าไว้นะคะพูดคุยกันให้มันดีเดี๋ยวก็ทะเลาะเบาะแว้งมีปัญหาเกิดขึ้นไม่หยุดมันก็จะทำให้ครอบครัวร้าวฉานได้นะคะไม่มีความสุขด้วยโชคลาภค่ะช่วงนี้การเงินของท่านเป็นช่วงที่ดีให้ลองเสี่ยงเกี่ยวกับอายุของลูกนะคะหรือบริวารที่ท่านดูแลอยู่นะคะมีโอกาสที่จะได้โชคใหญ่ด้วยนะคะช่วงนี้ชาวลัคนาราศีพฤษภนะคะหมดหนี้หมดสินเลยค่ะขอให้ชาวลัคนาราศีพฤษภโชคดีนะคะเพราะฉะนั้น ชาวลัคนาราศีพฤษภนะคะให้ระวัง มีปากเสียงกับคู่ครองระวังมีปัญหากับผู้บังคับบัญชานะคะข้อควรระวังนะคะแล้วก็ระวังเรื่องการตัดสินใจของท่านเองอะค่ะตัดสินใจผิดพลาดมีปัญหากับคู่สัญญา นะคะเพราะว่าดวงชะตาของชาวลัคนาราศีพฤษภจะประมาณนี้นะคะสุขภาพของท่านโรคหัวใจปวดหัวไมเกรนอุบัติเหตุเลือดลมสายตานะคะธาตุน้ำในร่างกายของท่านแล้วก็เกี่ยวกับช่องท้องด้วยแล้วก็ซีสในร่างกายนะคะอวัยวะเพศต้องระวังด้วยนะคะสำหรับท่านผู้ชมที่เข้ามาชมการ ทำคลิป12ราศีของหมออ้อยในวันนี้นะคะหมออ้อยก็ขอฝากไปด้วยนะคะสุขภาพร่างกายของท่านบอกไปแล้วนะคะประจำเดือน กันยายน 2564 นะคะสำหรับเดือนนี้หมออ้อยก็ขอแนะนำให้ท่านทำบุญแก้เคล็ดเสริมดวงชะตาสำหรับชาวลัคนาราศีพฤษภนะคะประจำเดือนกันยายน 2564 ให้ใส่บาตรพระสงฆ์5รูปนะคะใส่บาตรพระสงฆ์5รูปและระบุด้วยนะคะต้องใส่เงิน19บาท20ไม่ได้18ไม่ได้ทำที่หมออ้อยบอกนะคะใส่บาตรพระสงฆ์5รูปเป็นการแก้เคล็ดถวายเงิน19บาทปัจจัยอะค่ะแล้วก็ถวายหนังสือสวดมนต์นะคะหนังสือสวดมนต์ถวายเป็นธรรมทาน19เล่มนะคะแล้วก็ถวายน้ำดื่ม19ขวดนะคะไปทำนะคะท่านผู้ชมท่านใดที่มาชมการ ทำคลิป12ราศีของหมออ้อยนะคะในค่ำคืนนี้อย่าลืมเลยนะคะชาวลัคนาราศีพฤษภนะคะราศีอื่นก็ไม่ต้องทำนี่แก้เคล็ดดวงชะตาของชาวลัคนาราศีพฤษภนะคะหมออ้อยก็ขอฝากคลิป12ราศีในช่อง YouTube ด้วยนะคะช่อง YouTube ของหมออ้อยชื่อมาคุยกันหน่อยหมออ้อยเหงาค่ะวันเสาร์วันอาทิตย์ทุกสัปดาห์ชมการไลฟ์สดของหมออ้อยดูดวงชะตาฟรีนะคะช่วงเวลา 19.00 น. ถึง 20.00 น. 1 ชั่วโมงเท่านั้นนะคะติดตามกดไลค์กดแชร์เข้าไปในช่อง YouTube หมออ้อยนะคะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หมออ้อยได้ยอดวิวเยอะๆนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้หมออ้อยได้ทำคลิปในครั้งต่อไปค่ะสุดท้ายนี้หมออ้อยขออวยพรให้ชาวลัคนาราศีพฤษภทุกท่านขอให้ท่านผ่านพ้นอุปสรรคทั้งปวงงานดีเงินดีความรักดีสุขภาพดีมีพละกำลังที่ จะผ่านพ้นทุกสิ่งทุกอย่างได้ไม่ยากนะคะสวัสดีค่ะ